Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
เอดูวิ่งสิบิซูม่าขอย้ายทีม ฟุตบอลลอนดอน รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลตั้งเป้าที่จะได้เงินจากการขายนักเตะให้ได้ราว หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อใช้สำหรับระดมเงินในการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาพร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอในรายของแบรนเลโน เอ็กตอร์เบยริน ลูคาส ตอริล่า มาติโอเกนดูซี่ เอลลี่เมลนาย และเซอัตโคลาซินัส ส่วนอนาคตของดาวิดลุย และอเลซองเดลากาเซต ทางสโมสรยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะหรือไม่ เลเทนสปอร์ตรายงานข่าวว่าสโมสรอาร์เซนอลให้ความสนใจ เอดูอาโดคามาวิงกากองกลางอนาคตไกลของสโมสรแรน โดยดาวเตะวัย สิบแปด ปีกำลังจะเหลือสัญญากับแรนเป็นปีสุดท้าย แต่ทางด้านฟุตบอลลอนดอนออกมาบอกข่าวดังกล่าวเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น อาร์เซนอลไม่เคยให้ความสนใจคามาวิงกาและพวกเขายังคงให้ความสนใจที่อิบบิซูมาของไบรตัน เดอะไทม์รายงานข่าวว่าอิบบิซูมากองกลางเนื้อหอมแจ้งเกิดกับต้นสังกัดไบรตันว่าเขาต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคาดว่าค่าตัวนักเตะจะอยู่ที่ราว สามสิบ ล้านปอนด์ โดยมีอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวดาวเตะรายนี้ ฟุตบอลลอนดอนบอกว่าเพื่อนสนิทของบิซูม่าเปิดเผยว่าตัวบิซูม่าต้องการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกและเขาจะเลือกอาร์เซนอลเป็นทีมแรก ถ้าทีมปืนใหญ่ต้องการตัวเขาไปร่วมทีม นอกจากนี้บิซูม่ายังติดต่อกับนิโคลัสเปเป้และกาเบรียลมาเกาเยส สองแข้งทีมปืนใหญ่ที่เคยเล่นด้วยกันที่ลิว ซึ่งทางอาร์เซนอลมองว่าบิซูม่าจะมาจับคู่ในระยะยาวกับโทมัสปาเต สตีฟบูธกุนซือของนิวคาสเซิลยืนยันว่าเขาต้องการเซ็นสัญญาคว้าตัวโจวิลล็อกเข้ามาร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากยิงไป ห้า ประตูจาก สิบเอ็ด เกม นับตั้งแต่ยืมตัวมาจากอาร์เซนอล บูธกล่าวผ่านทอล์กสปอร์ตว่าเราทุกคนอยากคว้าเขามาร่วมทีมแบบถาวร เขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ยิงไปแล้ว ห้า ประตูให้กับเราตั้งแต่ปีใหม่ แน่นอนว่าเราต้องการตัวเขา แต่เราเคารพว่าเขายังเป็นนักเตะของอาร์เซนอล ผมมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะมีการพูดคุยกับนักเตะในซัมเมอร์นี้ แต่ถ้ามีความเป็นไปได้ที่เราจะดึงเขาเข้ามาเราก็พร้อมที่จะทำ เลกิฟรายงานข่าวว่าโอลิมปิกมาร์เซยสนใจที่จะคว้าตัวมาติโอเกนดูซี่กองกลางดาวรุ่งจากอาร์เซนอลเพื่อหวังไปทดแทนบูบาก้ากามาร่าเอมิลสมิธโรเปิดใจหลังยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ในเกมที่ทีมเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสามต่อหนึ่งเขากล่าวว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมรอมาตลอดทั้งซีซั่นดังนั้นมันเหมือนฝันที่เป็นจริงสำหรับผม บี บูคาโยซาก้าได้บอลที่ริมเส้นเมื่อเขาเปิดเข้ามาผมพยายามที่จะนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ และมันเป็นการจบสกอร์ที่ดี ผมมีความสุขกับประตูนี้ผมรู้ว่าบีเขามีประสบการณ์มากขึ้น และเขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ผมรู้สึกว่าเราเล่นกันได้อย่างรู้ใจและเราพยายามต่อไปโจโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษและเชลซีพูดในช่วงก่อนเกมที่อาร์เซนอลจะลงสนามพบกับเวสต์บรอมวิชว่า มิเกลอาร์เตต้าเหมือนกำลังคุมเรือที่กำลังจะจม โคกล่าวว่าผมรู้สึกว่ามิเกลเข้าไปอยู่ในเรือที่กำลังจะจม อาร์เซนอลตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องเมื่อตอนที่เขารับงาน มันเป็นงานใหญ่ที่ต้องทำ นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลและแฟนบอลต้องเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการพาสโมสรกลับมาพวกเขามีผู้เล่นดาวรุ่งที่ดีและนั่นเป็นทิศทางที่ต้องเดินไป เลกิฟรายงานข่าวว่าปาทริกวิเอร่ากองกลางระดับตำนานของอาร์เซนอลเป็นตัวเต็งที่จะเข้าไปรับงานคุมทีมโอลิมปิกลียงแทนที่ของรูดี้กาเซีย ซึ่งเวลานี้วิเอร่ากำลังว่างงานหลังจากถูกนีดปลดออกจากตำแหน่งในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นอกจากนี้ทางลียงยังให้ความสนใจคริสตอฟ กันติเย่ กุนซือที่กำลังจะพาลิวคว้าแชมป์ลีกเอิงในซีซั่นนี้ และโรเบโตเดแซบี้ของซาซูโอโล เชลซีขอแซงกลับขึ้นที่สามให้ซีเยกลงล่าอาร์เซนอลส่งเปเป้หวังโป้งต่อ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีหวังคว้าชัยเพื่อแซงเลสเตอร์ซิตี้กลับขึ้นไปอยู่อันดับสามโดยฮาคิมซีเยกน่าจะได้ลงซัดประตูต่อเกมรับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่นิโคลัสเปเป้พร้อมลงล่าตาข่ายในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้เวลาตีสองสิบห้านาทีสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์โทมัส ทูเคิลนายใหญ่เชลซีพาทีมแซงชนะแมนซิตี้สองต่อหนึ่งในเกมล่าสุด เป็นการคว้าชัยสามนัดติด สภาพทีมเกมนี้นาทูเคิลสอชวดใช้งานอันเดียสคริสเตนเซนที่มีอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าเพิ่มมาจากเกมล่าสุด ส่วนมาติโอโควาซิตที่มีปัญหาเดียวกันอยู่ก่อนแล้วก็ยังชวดเหมือนเดิม การจัดทัพก็เชื่อว่าน่าจะปรับพอสมควร เพราะสุดสัปดาห์นี้มีคิวลุ้นแชมป์แรก คือนัดชิง เอฟ เอ ครับกับเลสเตอร์รออยู่นั่นเอง จึงน่าจะเป็นโอกาสของพวกแข้งสำรองจากเกมล่าสุด อย่างคาลัมฮัสซันโอดอย แทมมี่อับราแฮม ไคฮาแวตหรือแม้แต่โอลิเวียชิรู ได้สลับมาลงโชว์ฝีเท้าบ้าง มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลพาทีมถล่มเวสต์บรอมวิชสามต่อหนึ่งในเกมล่าสุด เป็นการคว้าชัยนัดที่สองในรอบห้าเกม พร้อมส่งเดอะแบ็กกี้ตกชั้นไปด้วย สภาพทีมเกมนี้อาร์เตต้าต้องลุ้นความพร้อมของทั้งกานิชาก้า ที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ และดาวิดลุยที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่ารบกวน ส่วนการจัดทัพก็เชื่อว่าน่าจะมีการปรับบ้าง เพราะเล่นติดๆกัน พวกที่เป็นสำรองในเกมล่าสุด อย่างเคียวแรนเทียนี่ โทมัสปาเต อเลซองเดลากาเซตหรือปีแอร์อเมริกโอบามยอง ก็มีลุ้นสลับมาออกสตาร์ทเช่นกัน รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามตัวจริง เชลซี สามสี่สองหนึ่ง เอดูอาร์เมนดี้ เซซ่าอัสปิกวยตา เคิร์สซูมา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ริเจม บิลลี่กิลมอร์ จอร์จินโย มาร์กอส อลอนโซ คาลัมฮัสซันโอดอย ฮาคิมซีเยก ไคฮาแวตผู้จัดการทีม โทมัส ทูเคิล อาร์สตัน สี่สองสามหนึ่ง แบรนเลโน คาลัมแชมเบอร์ ร็อบโฮลดิ้ง กาเบรียลมาเกาเยส เคียวแรนเทียนี่ โทมัส ปาเต ดานี่เซบยอส นิโคลัส เปเป้ เอมิล สมิธโร บูคาโย ซาก้า อเลซองเดลากาเซตผู้จัดการทีม มิเกล อาร์เตต้า ผู้ตัดสิน อังเดมารีเนอร์ ผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุด อาร์เซนอลชนะเชลซี สามต่อหนึ่ง อาร์เซนอลชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง เชลซีเสมออาร์เซนอล สองต่อสอง อาร์เซนอลแพ้เชลซี หนึ่งต่อสอง เชลซีชนะอาร์เซนอล สี่ต่อหนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดเชลซี ชนะแมนซิตี้ สองต่อหนึ่ง ชนะเรอัลมาดริด สองต่อศูนย์ ชนะฟูแล่ม สองต่อศูนย์ เสมอเรอัลมาดริด หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะเวสต์แฮม หนึ่งต่อศูนย์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะเวสต์บรอมวิช สามต่อหนึ่ง เสมอเบเยริอัล ศูนย์ต่อศูนย์ ชนะนิวคาสเซิล สองต่อศูนย์ แพ้เบเยริอัล หนึ่งต่อสอง แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง